นี่นะครับขณะนี้อยู่ ที่กิ่วแม่ปานนะครับ ดอยอินทนนท์ อากาศเย็นมากเลย
ป่าชั้นล่างส่วนใหญ่เป็นสมุนไพรนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นแข้งไก่ค่ะ
อ๋อ ต้นอะไรนะครับนี่ต้นแข้งไก่
แข้งไก่ค่ะ
อ๋อนี่แข้งไก่
ค่ะเป็นสมุนไพรประคบข้อเรียกปวดข้อนะคะ
อ๋อ
สิบปีจะให้ดอกหนึ่งครั้ง
อืมอืม
พอให้ดอกแล้วมันก็จะล้มตายไปนะคะ
ครับครับ
มีดอกก็จะตาย
อ๋อ
ไม้ดอกที่เราเห็นนี่เขาเรียกว่าต้น
นี่ต้น
บีโกเนียค่ะ
ดีโกเนีย
บี
ปีโกเนีย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ต้นสมุนไพรแก้กระหายน้ำ
เป็นสมุนไพรแก้กระหายน้ำ อากาศเย็นสบายเลย
เราจะกินกลีบดอกมันนี้นะคะ สีขาวนี่
ครับ
มันจะมีรสชาติเปรี้ยว
อืม
มีน้ำตกแค่หนึ่งที่ชื่อว่าน้ำตกลานเสด็จนะคะ
ลานเสด็จ
ใช่ค่ะราชินีรัชกาลที่เก้าเคยเสด็จมาตรงนี้ก็เลยให้ชื่อว่าน้ำตกลานเสด็จ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
มีให้อ่าน
ครับ ครับครับ อันนี้น้ำตกลานเสด็จ ลานเสด็จ
ค่ะ ด้วยดีหมาใสใส
นู่นครับ บรรยากาศน้ำตก สวยดี เย็นสบายเลย สวยครับนี่คือน้ำตก ที่อยู่บน กิ่วแม่ปานยอดดอยอินทนนท์นะครับสวยงามมากเลย โอ้เดี๋ยว เดินต่อไป